อ้าวก่อนตกปลาเตรียมตัวไง
อืมไม่รู้
เอ้า
มันนะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
เนี่ย
เบ็ดกี่ตัว
ต้องตัว
ตัวไหนดีกว่ากัน
ตัวนี้
ไหนครับ อืม ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ลอกห้าร้อย ขันสามร้อย
อ๋อใครซื้อให้
แม่โน
อืม อะไรสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย แล้วตรงนี้ใช้อะไรทำเหยื่อครับ
ลำ
ไหนลำ มี
หน้ารถ
เซิงเซิงเซิงให้ดูดิลำอย่างนี้
มีวิธีการเตรียมตัวทำลำยังไง
อะไรผสมอ่ะส่วนผสม
ไม่มี
ผสมอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
อืมหัวเชื้อนมแมวนมปังกะหล่ำ
หมักไว้กี่วันเอ่ย
สองวัน อืม
เรียกขย้ำปั๊บเดี๋ยวมันก็ไปตกเลย
ก็อยู่มากกว่าสองวัน
แล้วสถานที่ที่จะไปตกที่ไหน
สะพาน
สะพาน
อืม
ทำงานศึกษาพื้นที่มากี่วันละ เคยไปตกไหม
เคย
มีปลาชุกชุมดี
มี